มาอีกแล้ว มาที่ต้นโพธิ์ทองอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม จากสำนักสงฆ์จากล้านโพ มาต่อที่โพธิ์ทอง มาตามตัวเมื่อคืนบ่ได้มาแหม่ เออ เมื่อคืนติดเดือนสกาวเพิ่นไปอั่นสวดมนต์หวัดดีค่ะ ข้าเดือนสกาวเพิ่นไปสวดมนต์วัด ก็เลยบ่ได้มาค่ะหวัดดีค่ะ
ไปกินข้าวน้ำเพิ่นค่ะเพิ่นพร้อมกินข้าวพอดีเลย
ฮะ บ่ อันเมื่อคืนนี่ปู่เฮามาอยู่บ่
มาอยู่ครับ
อะไรมื้อวานนี่ไปหาเพิ่นฮอดเฮียน
อันนี้ผู้มาส่งน่ะ
ว่า
นี่โอ้ผู้มาอันจำศีลน้ำเพิ่นน่ะ
ใช่ ผู้มาจำศีล
จ้ะมื้อหนูบ่ได้มา
อ๋อ เพิ่นเมียจักทุ่มค่ะเมื่อคืนนี่
5 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มกว่าเกือบ5
5 ทุ่ม
ทุ่มหมดแล้ว
อยากมาอยากมามื้อวานไปหาเพิ่นไปเล่นน้ำเพิ่นฮอดเฮียนอยู่
ปูอยู่ต้นโพกับมาแต่ครับ
ก็คุยกัน จ้ะ
ปูอยู่ต้นโพนี่กับมา
ปู่ต้นอยู่ต้นโพ
ครับ
ปู่ใด
ปูอยู่นี่แหละครับปูประจำอยู่นี่ครับ
ปู่อยู่นี่ขึ้นนะบ่
ครับ
โอ้ยเสียดาย
สูบยาเมื่อ25กอกวัน
ปาดสูบยาบ่25กอก
ครับ
โอ้ยเสียดายแฮงยังว่าติดเดือนสกาวเพิ่นไป
ปูของปูมุจลิน
ปู่ของปู่มุจลิน
ปูสังปูใหญ่ค่ะ
มันสิบ่เป็น 25
ปูใหญ่
บ่
ซะบ่ซั่น
โอ้ยอย่าสิเว้าไป
25 ก็เป็นเลขดังอ่ะล่ะ
เขาบ่ขายนะ
หลาย เออ
มันก็ตรงกับเด็กดังกันเนาะ
เออ5225 เขาบ่ขาย
ตรงกับเลขดัง
คิดเบิ่งน่ะละหาละหาอัดใส่อัดใส่
เจ้ามือมันบ่ขายแล้วเลยมันบ่ไอ้นั่นดิเขาบ่ขายก็เลยกันไว้ว่า
บ่ขายซะเลยกันไว้กันไว้
ปูสัง
กันไว้ทุกตัวที่ดัง
ปู
อืม
ก็สิมีแต่เอาอย่างเดียว
สังปูใหญ่ ปูใหญ่ปูโกปูเข้าก็สิมักเหล้ากับยาสูบ
อืม อืม
ก็สิมีแต่เอาอย่างเดียวบ่ปั่นให้เฮาเนาะ
อืม
เออ
เขาอ่านเอาเขาอย่างเดียว
เออเนาะ อ่านเอาอย่างเดียวบ่อ่านเสีย
เอาอ่านเอาอย่างเดียว
คืนให้เฮาแหน่
เนียน
ออกตัวบ่ดังเพิ่นสิเสียดายเงินเดะเนาะ
จ้ะ
ว่าบ่คันออกตัวบ่ดังโอ๊ยคันปล่อยนี่รวยแล้วสิว่าเดะนั่น เจ้ามือบ่พื้นเจ้ามือ เจ้ามือก็ฟังอยู่เฮาอยู่คือกันล่ะวะ
ก็ยังถามเขาอยู่
<laughs> แบ่งกันแหน่นบ่
จ้ะ
อืม
มนต์สี
อันมื้อคืนนี่เพิ่น
ไปพอ
มื้อคืนได้มานำเพิ่นบ่ คนใดมาคนใดมา
นั่นค่ะนั่นค่ะ
บ่ได้
คนใดมา
เสื้อเหลืองค่ะ
เอาถามดูมื้อคืนเพิ่นมา
บ่ทั้งทางอยู่ข้างหลังอีก
หาหยังเดี๋ยวนี้ หึ
ทอด
เออนั่นแหละมัน
ว่าทอดรถ
โอ้ เอามื้อคืนเพิ่นนั่น เพิ่นมาปู่ลงล่างอีกบ่
จักเฮียใส่บุบ่ฮู้
หึ
ลงอยู่ค่ะ
ปู่ลงล่างอีกบ่
จ้า ปู
ปู่เพิ่นว่าจั่งใดย้ำบ่ย้ำตัวใด เพิ่นว่าสิมาย้ำให้ย้ำให้เหยียบให้อยู่
จ้า
ย้ำตัวเก่าบัดนี้ตัวใหม่ขึ้นมาบ่
บ่มีค่ะตัวเก่า
บ่มี
จ้าตัวเก่า
ตัวเก่า ตัวใดล่ะตัวเก่า หลายตัวอยู่ดิ
ค่ะ387นั่นล่ะค่ะ
387
จ้า
อ๋อข้างล่าง156
จ้า จ้าคือเก่าหั่นล่ะ
ข้างล่าง
56 59
เฮ้อเพิ่นเขียนไว้อยู่บ่
อันที่เขียนอยู่หม้องนั้นจ้ะมันคือบ่ได้เขียนแต่ว่าอันบ่แต่ตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าหมู่เราก็สิได้อยู่ว่าซั่น
เมื่อคืนบ่ได้เขียน เฮาก็สิได้อยู่ติ
จ้า
อ๋อนี่ท่านผู้ชม
จ้า
อ๋อ นี่เพิ่นเขียนไว้38756เมื่อคืนเพิ่นมาสวดอิติปิโสเพิ่นมาสวดย่ำ
จ้ามาสวดกัน
สวดให้มันออก
จ้ามาสวดกันจ้า
เพิ่นก็ส่วนอยู่
แม่ก็เลยบ่ได้มาวัดที่วัด
เสียดาย บ่ได้มาค่าเดือนสกาวเพิ่นไปวัด
มันตะกี้มันสิดังว่ะมันตกเนาะ
มื้อวานมื้อคืนเดือนสกาวไปนอนวัด
อ๋อเดินสกาวเราไปนอนวัด
พากัน แม่นรับศีลห้าแล้วออกมาไปหาเพิ่นอยู่บ้านพุ่นล่ะมื้อวานนี่
จ้า
คุยกับเพิ่นแล้วก็ พากันเมีย
โอ้มูลูกกระถาปูจนว่าเด็กนี่ปูก็ลงนี่เลยไปกลับมาอีกมันมืดเนาะทางเขาเนาะ
ฮะ บ่ กลางคืน บ่
แล้วก็มาหลายเทื่ออยู่
เพิ่นว่าทุ่มหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นมาฮอดจักทุ่ม
แม่โอ้ว่า2 ทุ่มครึ่งมื้อคืนนี่
บ่ป๊าด
ทั้งนี้ล่ะนั่งถ่าอยู่อันก่อไฟถ่ามื้อคืนนี่
อืม
เพิ่นก็มากัน17คนมื้อคืนนี่
บ่ 17คนมาสว
จ้า
ดมนต์เพิ่นเมียจักทุ่ม
4 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ค่ะ
สวดแล้วเพิ่นก็เมียอันบ่
จ้า
อืม มื้อนี้มีคนมาไปล่ะเช้านี้
มีหลายอยู่ค่ะ ไปไปมามาเรื่อยๆจ้า
โอ้บ่เช้าล่ะค่ะท่านผู้ชม เจ้แดงมาบ่ายสองแล้วก็สิ
แต่ว่ากระเจ้าก็จะมาแตะเสาอะล่ะเท่าเนี่ยนี่บาย
เออ เฮามาบ่ายฮอดบ่ายสองไปสำนักสงฆ์เราไปลานโพธิ์แล้วก็มานี่
คนหลายได้มื้อนี้คนมาหลายมาเรื่อยๆ
มื้อนี้ติ
มาหลายอยู่
เรื่อยๆจ้ะ
แต่
แม่
คนมาเรื่อยๆคนบ่ขาดเลย
เช้าคนก็มาหลาย อืม
ก็เจ้าเห็นตัวดี
เอากระเป๋าอันเดือนสกาวมาให้แม่นบ่
ได้แล้วค่ะ
สีส้มสวยได้แล้ว
สีส้มกำไรก็ได้แล้วค่ะ
อ้าวอันนั้นเด้
จับ
อันอ๋อที่จับเงินจับทองที่ว่าเอา
จับเงินจับทอง
จ้ะ
มื้อนั้น
จ้ะได้แล้ว
ได้แล้วคือกัน
ได้แล้วแม่เพิ่นเอาครบเซตเลย
กระเป๋านี้แล้ว <laughs> แต่สีส้มหมดเลย
เห็นว่าแล้วต้องมาอีกเนาะ <laughs> วนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะ
จ้า
เนาะ
เราเกิดวันพฤหัสเราต้องใช้สีส้มค่ะ
น่ะพฤหัสใส่สีส้มบ่
จ้ะ
ปู่บอกว่าสีไหนดีหมด
จ้ะ
สีไหนก็ดีหมด
ขอแต่ว่ามีตังค์
ขอให้ดีหมดดีกับทุกคนสีนี้ดีกับคนนี้สีนี้ดีกับคนนี้
เออ บางคนก็ถือเนาะ
แม่หนูจะถือ
ถือละหลีมันก็บ่เสียหลาย
จ้ะ หนูจะหนูถืออยู่เรื่องนี้
อืมเนาะ
เสื้อผ้ากะสีกะถือพยายามใส่ให้สีตรงกับวัน
พุ่นน่ะ ให้เป็นสี
<laughs> หนูเป็นคนยังสิ
ความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เป็นจ้ะ
เนี่ยเบิ่งมือเดี๋ยวอยู่ซื่อ
สวยค่ะ
โอ้ยสิพิเศษเบิ่ง
ๆนี่ปีเสียปีเสียของไผล่ะนี่เอามานำคู่กระเป๋าแม่นบ่
นี่แหละของปูนี่แหละจ้ะมาน้ำปูค่ะ
อืมโอ้แหวน
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะท่านผู้ชมโปรโมชั่นให้เฉพาะวันนี้ถึงวัน
อืม อ๋อ
แก้วแหวนเงิน
เกิดเดือนสกาวเด้อ
วันนี้ถึงวันเกิดเดือนสกาวปูจั่งใด
ทอง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ป้าดปีเสียเบิ่งแขนมาเบิ่งดู เบิ่งนะ
<laughs> มันใส่เต็มแขน
ของเจ๊แดงก็ใส่คือกันใส่บ่ขาดดอกค่ะใส่เอาโชคเอาลาภประดับตนพร้อม
จ้ะหนูก็เป็นที่ใส่นี่แหละ
ใส่เอาโชคเอาลาภ
ประดับประดับ
เพราะว่า
สี
บารมี
กำไรมันก็คือกำไรอยู่แล้วความหมาย
เขียวเขาบอกว่า สีเขียวเหนียวซับ
กำไร
สีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวเหนียวซับ
สีแดงไอ้อำนาจวาสนาสีดำแล้วก็มันมีความหมายทุกสีอยู่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าจำบ่เบิด
เจ๊แดงใส่เบิดทุกสีแล้วที่มี
แต่ว่าสีไหนก็เป็นกำไรค่ะ
มีอันใดก็ใส่อันนั้นล่ะ
จ้ะ
<laughs>
อันนี้การของหลวงปู่ชอบสร้างมัสวัสดิ์หลวงปู่ชอบหลายปีเลยเด้นี่
บ่ อืม เฮานับถือ
5-6 ปีแล้วมั้งหนูไป
เฮานับถือสิ่งที่ดีเนาะมันดีเบิดล่ะเชื่อไว้ละดี
จ้ะ จ้ะหนูเชื่ออยู่ของ
เชื่อบ่เชื่อก็ใส่ไว้ละดีที่สุด
สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิต
<coughs> <coughs> ความเสียความศรัทธา
ขายเลขก่อนเด้อปู่เอ้ยงวดนี้จับเงินจับทอง
<coughs> เออ
ไปได้ใส่ในกระเป๋าเงิน
บ่ได้พักผ่อนกลางคืนนอนดึกตื่นเช้า อัน
ขึ้นเดือนสกาวก็ไปจับ
มื้อเช้าคนมาหลาย
ไปถือศีลปฏิบัติ
หลายแบบบ่ขาดสาย
ยังตัวใดนี่202ยังอยู่
เดี๋ยวแต่02 มั้งเจ๊
20 อ๋อ65เดี๋ยวยังบ่ เดี๋ยวแต่ 02
65ก็เบิด เดี๋ยวแต่56ก็หนูไว้สุดหนึงอยู่นี่
อืมเดี๋ยวแต่56 56ก็ได้แน่
หนูดึงมาจัง
เบิ่งแน่
ตัวดัง
ปู
เบิ่งแน่ J Dang ไปบุกป่าละบุกป่าฝ่าดงคนขาวๆดำเบิด
ๆฮะ ดำแต่มื้อนี้ละมื้ออื่นก็ขาว
มึงเงินกับขาว J Dang
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ขาวดอก
อืม อืม
มื้อ
บ่ย้านดอกความดำเฒ่าแล้ว
เลขออกเดี๋ยวเราก็ขาว
ผู้ขาวผู้งามก็บ่ได้อีกดอกผัว
กับพาจะแฟนคลับมาส่องเด้อลอตเตอรี่
<laughs> ผู้ขาวผู้งามก็บ่ได้อีกดอกผัวเด้สิแต่งไปหยังเนาะท่านผู้ชม
เจะแดงว่า
<laughs> โอ้ย
ผู้งามก็บ่ได้อีกกับผัวว่าซั่น
<laughs>
หาแต่เงินแล้วช่วงนี้
เออ
ก็เรียนรวมหัวกันไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไว้นี่ไว้กำลังหาเงินไว้กำลังมีเงินมีทอง
พาลูกพาหลานหาไปละ
<laughs>
อืม หาเบิ่งเลข67 60 61ก็ยังเนาะ64ก็ยังยังเนาะ
จ้ะ
แม่นบ่ล่ะ58ก็ยังยัง
64 46 หนูยังเบิด
อืม
46ก็ยัง
ยังหลายเด้อเด้อค่ะท่านผู้ชม47ก็ยัง46ก็ยัง
46หนูยังตามฮอดสุดใหญ่ตัว74เลขปู่หนูยังตามอีกเลยงวดนี้
64 บ่ อืม 746โอ
746
้
574 หนูยังตาม
ข้างล่างหาเอาตัวมันหมานนี่ให้มันติดห้าข้างล่าง
หาติดหาบ่เจ้56น่ะ
ติดห้า แม่น หาหยังก็ว่าไปโลด56
เมื่อวานนี้มีผู้หนึ่งเพิ่นสิมาส่ง
อืม
เพิ่นสิมานั่งทำเอาเลขแต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นบ่ให้นั่ง
บ่
หนูก็อยากให้นั่งให้หนูอยากได้เลขหนูว่าเพิ่นเป็นตาแม่น
เพิ่นบอกตัวใด บ่
เพิ่นมีคนสิมาแต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นบ่ให้มาเพิ่นว่าย้านมาเฮ็ดบ่ดีว่าซั้น
อืม อ๋อ
แต่หนูเบิ่งลักษณะคนหนูว่าเพิ่นเป็นตามาดีอยู่
แม่นเนาะ อืม อืมเพิ่นก็เชื่อมั่นเพิ่นแหล้วเนาะ
แต่ว่าเจ้าของ เพิ่นเชื่อปู่
พระมานั่งก็บ่ให้นั่งว่าซั่น
เพิ่นเชื่อปู่องค์นี้หลายคัก
อ๋ออ๋อ
หนูว่านะความรู้สึกส่วนตัวหนู
ปู่องค์ที่ J Dang พามาเพิ่นก็นั่งได้164เนาะ อืม
ปู่ใดคะ
ปู่ที่164แหมปู่มาจากสารคามมื้อนั้นแหม
โอ้
เพิ่นนั่งได้ 164กับ 61ตรงกันกับเลขนาคีน้อยอยู่นั่นเด้64กับ61น่ะ
หนูบ่ได้มา หนูก็ยังคิดมักอยู่หนูซื้อฮอดชุดใหญ่มา 46หนูยังตามเลยนี่หนูชุดใหญ่น่ะ
เนาะ เนาะ
เนี่ยเพิ่นนั่น
อืม
J Dang เห็นเป็นเลขบ่
ใจตัวใด
เจ๊เห็นเป็นเลขบ่ ผู้ที่เพิ่นมา
เห็นเห็นเห็น
ผู้ที่เพิ่นมาวานน่ะเพิ่นซี้มาฮอดเพิ่นมาซี้เลยเพิ่นว่า
เห็นเป็นเลขหยังนี่
เอาผู้ใดมาเขียนเลข 46 46กับอัน
65 กับ ห้า
กับ53ไว้นี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
นี่เลขสาม
แล้วแต่คนเบิ่งหนูเบิ่งหนูว่าเป็น 53
เลขสี่หรือเออเป็น 453บ่
เนาะ
ฮะ
นี่ล่ะผู้ที่เพิ่นสิมาส่งเพิ่นมาทวงนะ
บ่
แล้วบัดนี้เพิ่นสิมาขอนั่งเจ้าของนาบ่ให้นั่ง
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิมานอนเอาคืนนี้
อืม
แล้วตีสามเพิ่นสิมีอั่น
จะมองเป็นสี่เบิ่งจั่งหนึ่งก็มองเป็นสี่เบิ่งจั่งหนึ่งก็มองเป็น หกห้า
ห้า เพิ่นซี้ให้มื้อวานนี้นี่พวกหนูถ่ายรูปไว้มื้อวานเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นฮอดเอาไม้มาซี้ให้เบิ่งเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เลขน่ะว่าซั้น
สาม หนึ่งห้าหกก็ได้ อืมเพิ่นว่าตัวใด
ความเพิ่นเห็นเพิ่นเห็น46 64
สี่หก บ่
เพิ่นว่าเพิ่นเห็น 64
อืมอืม
แต่หนูน่ะเห็นเป็น66
บ่
เพิ่นเห็นเป็น46เนี่ย
อ๋อ
แต่ว่า 53เทิงใต้เห็นคือกันอยู่
โอเค แม่นแม่นแม่น
เจ้ว่าบ่คะ
ถ้ามองสิเป็น
หนูเบิ่งเป็น 66
หกห้าหรือเป็นสี่ห้า เป็นหกหกบ่
หนูเบิ่งเป็น66แต่ว่าเพิ่นเบิ่งเป็น4เพิ่นเบิ่งเป็น64
เลขห้าดินี่
46
สี่
เพิ่นเบิ่งเป็น 46
เป็น บ่ อืม เออเป็นหกเป็นห้าเป็นสาม
แต่ว่าคือเลขอีหลีอยู่เดะเนาะ คือเลขอยู่
มองเป็นสี่ว่ะก็เลขแล้วมองมาแต่ไกลๆนี่เป็นหกห้าสาม
เนาะ
หกห้าสาม ถ้ามองอันหนึ่งก็เป็นสี่
653 เบิ่งทางนี้เป็นคือ4 เด้
สี่ห้าสาม
เจ้เบิ่งทางนี้ดู
อ๋อทางนี้เป็นสี่
เบิ่งทางนี้ดูเป็น4คักบ่4 คักๆเนาะ
อืมแม่นอยู่สี่
4สิมีอีหลีบ่46 45งวดนี้หึ
สี่กับสี่ห้า
45 46เนาะเจ้เนาะ
อืมค่ะ
45 46คืออยู่เด้
สี่ห้าสี่หก แต่ข้างล่างเพิ่นให้หามาทั้งสามหม่อง
4น่ะหาเห็นคักเห็นแหน่
น่าสิเข้าเลขสูตรเขาเจ้า ก็คิดว่ามักหาหนึ่งหาศูนย์ก็มักอยู่แต่ว่าหั่น บ่ซื้อแหม
เบิ่งที่สี่ก็เป็น50เด้
อืม
แล้วทางนี้ขึ้นจั่งซี้
50แม่นแม่นเบิ่งนั่นเป็น 50 แม่นจ้แดงมองไปก็เป็น 50
เนี่ยทางนี้เป็น 50 เด้ เป็น 50เด้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเป็นเลข
อืม
อะไรเจ๊
บ่อยู่ย่อมนี่
เลขอยู่อั่นต้นโพธิ์ทองอืมแม่น
เห็นเลขบ่ย่อมนี่ เนาะ
เห็นอยู่
เป็นห้า
คืออยู่เด้
51เอ้า51 จ้แดงนี่ละ
อันหนึ่งเจ๊แดงมาสั่น
ยังบ่ทันซื้อใต้ดินดอก
ได้กระเป๋าไปแล้วสวย
ได้แล้วค่ะ ได้ครบเซตเลยค่ะ
ค่ะ
20ก็บ่ทันได้
ว่านได้อยู่เห็นเพิ่นบ่ล่ะ
เพิ่นมาอยู่เมื่อคืนนี่ปู่
เมื่อคืนเพิ่นมาจะว่า4-5 ทุ่มแต่ได้ยินว่าสูบยาเบิด25ม้วน
แม่นอยู่ค่ะ
อืม
สูบยาเบิด25ม้วนพุ่นน่ะ
อืม
ปู่น่ะปู่สูบยาเบิด 25ม้วนขึ้น
ว่า อืม
แต่ว่า
ปู่มุจลินเพิ่นจะให้ตัวเดียวกันเด้
เพิ่นบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดได้เพิ่นมาตั้งแต่เพิ่น
น้ำปู่มุจลินนี่เพิ่นสิให้ตัวเดียวกันเบิดไปเอาอยู่ไสก็สร้าง ร่างใดก็สร้างสิมาให้87ตัวเดียวกันเบิดเด้ปู่มุจลิน
เออ 87 งวดนี้อยู่ไสก็ดังเบิด
กับ 65
นั่นบ่
อืม
อยู่ทางบ้านไปขายเลขอยู่ทางพุทธจักรกันถามหากันแต่ตัวนี้น่ะ
ร่าง ร่างปู่มุจลินเพิ่นสิให้87เบิดอยู่ไสก็สร้างเพิ่นว่านะ
เบิ่งใบโพธิ์เพิ่นนั่นที่เพิ่นลวงไว้ตะกี้นะพอเจ๊แดงเห็น
บ่
เป็นคือเศียรพระพุทธรูปนี่
อ๋อแม่นแม่นแม่น
ถ่ายรูปออกมาแหม
อืม
คือเนาะ
ค่ะแม่นแม่น
คือเศียรพระพุทธรูปนี่ล่ะ
มองแม่นอยู่
หนูถ่ายไว้แต่โดนแล้วเด้ในใบนี้บ่
เนาะ
ตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วที่หนูถ่ายไว้บ่เขาบ่เห็น
เอารูปหน้าคนรูปหน้าคน เนี่ยเบิ่งแม่
คือบ่
มีตาพร้อม
เออยังว่าคือหายแหม
วิ เห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นคือกันบ่อยู่กลางใบโพธิ์นี่ นี่แม่มีฮอดลำตัว
ใส่เอา
Je้แดงไหว้แล้วเดือนสกาวเข้าไปไหว้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เข้าไปไหว้ไปขอเนาะค่ะท่านผู้ชมเอามนุษย์เรามีแต่ขอ อ้าวเพิ่นล้อมหัวไว้ โอ้ค่ะท่านผู้ชม ต้นโพธิ์กะร่วงกะพัดใบไม้ขึ้นมาเรื่อยเนาะค่ะ เมื่อคืนเพิ่นมาอีก387ก็ยังอยู่เด้ค่ะ ก็ยังอยู่เอ้า ธูป233ค่ะ ธูป เงา สะท้อนเงาต้นบายเลยค่ะ แล้วมาเห็น233ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมาจุดธูปไว้นี่บ่ โอ้เมื่อคืนนี่บ่ อันนี้เทียน ขี้เทียน เอ้า ขี้เทียน คือขึ้นงามแท้ สังเกตเบิ่ง คนเล่นเลขก็หาแต่ตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม ตรงใดมีเลขก็ส่องหา เที่ยมีโชค โควิด ก็ เล่นงานเฮา ตกงานแล้วก็มาเสี่ยงดวงกัน น้ำตาเทียนงามเนาะ สองข้างเทียนมึงค่ะท่านผู้ชม สองข้างเทียนน้ำตาเทียนก็ย้อยลง ก็คือพญานาคเด้เนาะ เห็นบ่ล่ะมด Channel เห็นอะไรมา
บ่เห็นแล้วตื่นแต่เงาหน้าเจ้าของเนี่ย
ตื่นแต่เงาหน้าเจ้าของ เลี้ยวไปใบโพธิ์ เห็นรูปหน้าอยู่นั่นในภาพเพิ่นเนาะหน้าผู้หญิง
หน้าผู้หญิง ค่ะ
เลี้ยวไปก็เห็นแต่เลขห้านะ อยู่ใบโพธิ์
เงาหน้าเจ้าของนะคะ
56ค่ะท่านผู้ชม56ค่ะอยู่ใบโพธิ์
เห็นแล้วก็ตื่นเจ้าของ
เอาตัวตาท่านผู้ชม ตัวตาเจ้าของนี่ล่ะ เห็น56ไหม
ใส่อยู่
อยู่ใบโพธิ์นี่
เป็นมันเจ็บ
อยู่ใบโพธิ์นี่
ใช่เจ๊
จีว่าเห็นหาหกมาสั่น
เห็นหาหกว่าสั่นเจ๊แดงว่า
ใส่ใบใด
นี่เด้ใบนี้เด้
นี่นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นที่ปู่ทำพิธียำ
เห็นบ่นะ
ใบใดใบใกล้ๆเฮานี่บ่
ให้ตรงนี้ ที่วันพระปู่ได้มาสวด
แม่นแม่นใบนี้ล่ะ
มายับให้นะคะ
ใบ
ตรงใด
แล้วก็
นี้ล่ะ
มาดูชัดๆได้เลยนะคะ มาดูชัดๆได้เลยนะคะปู่เขียนปู่ยับให้
เดี๋ยวหาอยู่เทิงๆนั่นเด้นั่นเด้
นะคะแล้วก็เลขธูปนะคะ
แล้วก็หกหยับลงมา ก็เป็นเลขห้าอีก
เลขธูปนะคะท่านผู้ชม
56หรือ55นั่นเลยเงาเลขห้าทะเลอยู่นั่น เทิงๆอัน
ก็จะมาสวดทำพิธีกัน
ท้องที่สาวสอง
ตัวเลขที่จะอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม387นะคะ387แล้วก็
เลขที่เฮาเห็นอยู่ทางใต้ยังบ่
ที่ล้อมไว้นี่ก็
471หรือ671น่ะ61ก็ยังอยู่เด้
แล้วก็
เลข61ยัง
ขอลาออก
ยังอยู่เด้
วันนี้ที่มาสี พิธีนี้ที่มา บอกว่า3 7
61เป็นตัวเก่าอยู่
61ยังเป็นตัวเก่าเนาะตัวลงมาก็เป็น7 7ก็คือเป็นเลขหนึ่งอยู่คือเก่ายังอยู่เด้
1กับ7ก็ตัวเดียวกันละเจ้
61 อยู่เทิงๆลงมาอีกนะ ยังอยู่คือเก่าเด้ เป็น61หรือเป็น46ก็ได้นะ ยังอยู่คือเก่านะ
ยังอยู่ตัวเดิม
เพิ่มเติมมาอีกคือ5 55
ออก65นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เนาะ
สามตัวก็387ถ้าเบิ่งรถ Jew Deng สิกระโดดดีใจงวดนี้
โอ้ยท่องวดนี้บ่กระฉับกระเฉงคือเก่ามันหลายตัว ถ้าออก87นี่ได้เฮอยู่
ค่ะ 87นี่แหละค่ะ
เนาะ ออก 87ได้เฮเลย
นะคะขอกับ
เนาะ56ยังซื้อบ่ทันได้
ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะรุกขเทวดา ที่สถิตอยู่ณ
ออก 87จังเฮนำกันค่ะท่านผู้ชม
ต้นโพเงินโพทองนะคะ ออก 87เด้อ
อ้าว มาแล้วได้เห็นแล้ว เพิ่นก็ย้ำชัดๆล่ะ387เพิ่นเขียนติดป้ายอยู่นั่นเห็นบ่ อ้าวขอให้ท่านผู้ชมโชคดีแล้วกันนะค่ะล่าท่านผู้ชมอยู่ต้นโพธิ์ทองตรงนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ย้ำชัดๆ687 387 20แล้วก็65นะตัวที่ Jew Deng สิซื้อนะ20 65ข้างล่างเนาะ ข้างบนก็386กับ687 386ว่าซั่น387กับ687เด้อค่ะท่านผู้ชมตัว Jew Deng สิมักนะ687 387 65แล้วก็20นี่แหละตัว Jew Deng สิผ้ารุ่น แล้วสี่ตัวข้างล่าง นอกนั้นก็ล่อถึงมือพุ่นละ ปริศนาปู่เมือง ปริศนาปู่เมืองยังไม่มาค่ะ ถ้ามามือใด Jew Deng รีบลงหายทันทีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม